สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ แผ่นที่สองแล้วนะพี่น้องสังกะสีแผ่นที่สองนะ ลุ้นกันสุดๆนะว่าจะยิงตรง รูรั่วสกรูเก่าหรือเปล่านะ
ฮะ
ตะแนบตะแนบนะไหม หน่อยหน่อยนึงนะ
อืม
มันโค้ดบอก มันไม่กวมร่องนะพี่น้องนะ มันไม่คล่อม
เออคือแล้ว อืม นี่แล้ว ถูกต้อง มันโยงแล้วมันจังสีมันเจ็บเนาะ สีมันแอบ โอ้ย ร้อนจริงๆเย็นจริงๆ
เหมือนอยู่ไฟเลยเนาะ เหงื่อหยดติ๋งๆนะพี่น้องนะ
เหงื่อหยดติ๋งๆเลย
ลูกชายลูกชายไปซื้อน้ำแข็งให้แม่หน่อยสิลูก ทุกอัน
สั้นมากเลย
อะไรสั้นๆยาวๆสกรูอ่ะ ทำไมต้องใช้อันสั้นอันยาว
โอ้
ไม่รู้อะไรนะพี่น้องนะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เราต้องไปอยู่ทางโน้นนะคะทีนี้ โอ้นั่งทางนี้ร่มดี
ไป เอาตัวนั้น ดัดตั้งกระสีกันเด้อ
นี่แผ่นที่สามนะคะ
โอ้โห โอ้แม่
โกบหมายถึงคว่ำนะคะ
เออ
วันนี้ร้อนระอุนะคะ พี่น้องกำลังให้น้องไอเดียไปซื้อน้ำแข็งนะ ร้อนมากนะ พอมาต่อยบอกขอกินโค้กนะคะ เดี๋ยวซื้อโค้กมาให้กินนะคะ แดดมันก็จะเลื่อมตานะ แดดแยงตานะพี่น้องนะ มันก็จะทำตาหิบๆหน่อยเนาะ แต่ว่าลมพัดวีวีนะ
มันไม่สู้สังกะสีอันนั้นเนาะ
ใบกล้วยก็
ไม่สู้ลอนซิ่งเนาะ
ทำไมเหรอ
มันแผ่นใหญ่กว่า
อ๋อ แล้วมันจะพอไหมน่ะ
พออยู่หรอก พออยู่วัตสัน อืม
ตอนนี้ลุงนี้ก็หาสกรูเก่านะ เพื่อที่จะยิงสังกะสีนะ เพราะว่ารอ ลุงวิทย์นะคะ หรือคนภูทรมาก็คงจะ ค่ำนะนะพี่น้อง แต่ค่ำก็พอดีขึ้นมุงสังกะสีแหละ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนนะ
โอ้ เจ้าก่อน
เจ้าก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวนะ สามแผ่นนะคะ ขอพักก่อนเนาะ
สี่ ห้า เอาหมดเท่านี้บอก
เดี๋ยวของลุงนี่นะอยู่ตรงต้นอันนั้นน่ะ เอาใส่เลยยาวก็สร้างมัน
สาม ห้า
นับสังกะสีแล้วนะคะ ว่าจะพอไหม
โอ้ไม่พออยู่ มันแผ่นสองแผ่นนี่แหละ <coughs> ตัวนี้ก็เจ้าก่อนนะ เอฟ ซี เออ
อืม
มันเหมือนแบบว่ามันจะ
เจ้าก็หมายถึงพักนะคะ
แดดจะนอกผมนะฮะ
ไม่ใช่แดดนอกเขาเรียกว่าฮิสโตก
โอ้มันจะสโตคิดนะเอฟ
อืมมันจะเป็นสโตกคิดนะคะ
ซี โอ้
หมาก็ไปนอนแถว ใกล้ๆถังน้ำเนี่ยมันจะมีความเย็นนะคะ ตรงนั้น
อยู่ยังไงให้มีความสุข
อยู่แบบใดสะ
อยู่แบบนี้แบบผมนี่ สบายสบายครับ เอฟ ซี
อืม
เดี๋ยวเป็นอิสโตก
อืม สโตกฮิต
ตกฮิตนะ เอฟ ซี
<laughs>
นะ
เดี๋ยวยังไงเราไปรอกินน้ำเย็นที่บ้านดีกว่านะคะ รอน้องไอเดียมานะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ห้ามด่าผม
นะ
ไม่งั้นใส่ยานัดเลย ใส่ยาในเลย
<laughs> ใส่ยา ใช้ยานัด <laughs>
ใช้ยานัดใส่เลย
เอาพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าใครนะด่าพ่อมาต่อยพ่อมาต่อยบอกไซยานัดเลยนะ อะไรคือไซยานัดนะลุงนี้ไม่รู้จะรู้จักหรือเปล่าคือไซยานัดนะอ่ะ
ไม่รู้
อีกหนึ่งนาที
ครับก็
ไซยานัดนี่ไม่รู้หรอกนะ
เรา
รู้รู้แต่หมักนัดเนาะ
ใช่
เรา มุงหลังคาแล้วมันก็ดู
รู้แต่มังนัดกับมักลิ้นจี
นี่แม่ว่านะ
กว้างเนาะ
สังกะสีแผ่นน้อยนะอ้อมให้มันนอนเลย
ครับ
มันจะได้ไม่ไกลไม่ไกลพี่ไกลน้อง
มุงได้สามแผ่นแล้วครับพี่
เนาะ
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อน เอาไปทีละขั้นตอน
มุงเสร็จก่อนสิ
เอาทีละขั้นตอน
แต่ยิงใส่นะแป๊บเดียวเองเพราะว่าสังกะสีมันสั้นเนาะ
มุงได้สามแผ่น
ค่อยไปรอกินน้ำก่อนไปเดียวก่อนนะ
เอาน้ำเย็นมากินเลยนะ
โอ้
เดี๋ยวให้เดมาซื้อ แกเอาไปแล้วบ่
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ขอเข้าร่มก่อนนะครับพี่ซี มุงได้สามแผ่น สามแผ่นทั้งสังกะสีแปดแผ่น เหลือห้า เหลือห้าแผ่นโอ้สงสัยจะได้ไปรื้อเอาตรงนั้นนะครับพี่ซี รื้อแล้วแต่ผมเอาไม้ทับไว้อยู่
ให้มันยาว
กลัวมันปลิว
ให้มันยาวเท่ากันเด้อ
สงสัยจะได้ต่อเอา
ก็ได้ เราทำไปว่า สวยงามมาก
ใช่
ต้นสังกะสีมันจะ มันจะเอ่อ มันเกียงอยู่นะ
เกียงอยู่
จะเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
เราก็ ดึงออกไม่เป็นไรดิดึงออกด้าน ด้านข้างนี้ ดึงออกตรงนี้
เออ
เพราะว่าตรงนี้มันยาวเกินมันยาวอยู่แล้ว อยู่ด้านบนนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ฉาบ
ใช่
ตั้งแต่แรก
ตรงอ่ะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ